คือการเป็นเจิงเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะแสดงออกอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ใช่อยู่ดีเขาไปตบแหบ เตะใส่คนนั้นคนนี้มันก็ไม่ใช่นะอันนี้อาจจะ อาจจะดูจะเป็นผีบ้าไปนะครับ เจิงเนี่ยคนที่เป็นเจิงแต่แล้วเปิ้นจะสอนให้ ฮู้จักฮักความสงบนะครับฮู้จักสงบเสงี่ยมเจียมตัวฮู้จักการอ่อนน้อมถ่อมตน
การฟ้อนเจิงเป็นเอกลักษณ์ของล้านนา แสดงให้เห็นถึงวิธีการต่อสู้ของบรรพบุรุษ ปัจจุบันการฟ้อนเจิงมีหลายฟ้อนมากมาย แต่อย่างไรถึงจะเรียกว่าเจิงที่แท้จริง การฟ้อนเจิงเป็นศิลปะโบราณที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับวิถีชีวิตของชาวล้านนามาตั้งแต่สมัยยุคสงคราม การต่อสู้ของบรรพบุรุษล้านนาในยามสงครามสมัยก่อนจะใช้การฟ้อนเจิงเพื่อป้องกันตัว แต่แก่นของเจิงที่แท้จริงคือการพัฒนาสุขภาพกายและใจ การฝึกจัดระเบียบร่างกายและฝึกสมาธิ คำว่าเจิงก็คือเชิง หมายถึงชั้นเชิงในการใช้ชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัย ไม่ได้เป็นแค่ท่าทางในการต่อสู้อย่างเดียว
วิชาเจิงนี้แต่ก่อนนั้นมันเป็นวิชาของนักรบครับ คือเปิ้นเอาไว้ รบทัพจับศึกเป็นการรบในระยะประชิดนะครับ คนสมัยโบราณจึงพัฒนากลวิธีการต่อสู้ขึ้นมาจนเป็นจันเป็นเจิงนะครับแต่มาถึงในยุคสมัยปัจจุบันนะครับบ้านเมืองเฮา ฮ้องว่าเป็นยุคสมัยใหม่นะครับมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินวิชาเจิงก็เลยลดบทบาทลงไปอย่างหนักนะครับเขาก็จะหันก้า ในเรื่องของการฟ้อนเจิงฟ้อนดาบในงานบุญงานประเพณีงานเทศกาลต่างๆแต่ที่จริงแล้วเนี่ย วิธีของเจิงนะครับมันยังฝึกในเรื่องของ วิธีการ ประพฤติการครองตนให้ ย่างให้อย่างใดให้เรามีความเป็นปกติสุขให้มีความปลอดภัย คนที่เป็นเจิงเขาบ่แสดงออกหรอกครับว่าตัวเก่าเป็นเจิงก็คือคนเหมือนคนปกติทั่วๆไปเนี่ยแต่ว่า สายตาเขาจะคอยสอดส่อง พอใกล้พอกลางพอไกลว่า มีอะไรอย่างที่มันผิดปกติจะมีท่าทางที่เป็นอันตราย ควบคุมร่างกาย ในวันนี้นะครับเราเป็นการ เปิดคอร์สการเรียนการสอนของโรงเรียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนา หนึ่งในวิชาที่สอนก็คือวิชาฟ้อนเจิงฟ้อนดาบคนที่มาเรียนมีทุกเพศทุกวัยเขาฮักศิลปะเจิงการฟ้อนเจิงฟ้อนดาบก็ยังสามารถที่จะตอบสนองวิถีชีวิตของละอ่อนยุคปัจจุบันได้ยกตัวอย่างเช่นการเอาไปใช้ในการแสดงนะครับในกิจกรรมของโรงเรียน ละอ่อนเอาไปแสดงแล้วก็มีความภาคภูมิใจครับเพราะว่ามีละอ่อนมานักนะครับที่จะสามารถแสดงฟ้อนดาบฟ้อนเจิงได้นะครับการเผยแพร่ละอ่อนบางคนเนี่ยสามารถนำไปเผยแพร่ยังต่างประเทศได้ได้รับทุนการศึกษาเจิงอยู่ในกระบวนการอนุรักษ์ฟื้นฟูแล้วก็เผยแพร่กระบวนการเผยแพร่นั้นมันจึงเป็นกระบวนการพิสูจน์พิสูจน์ตัวตน พิสูจน์ฝีมือ พิสูจน์วิชา สิ่งเหล่านี้ก็คือต้อง แพร่ขยายออกไปผ่านสื่อ ผ่านผู้คน ผ่านการเรียนรู้ ขยายบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ ความชำนาญในการถ่ายทอดไปสู่คนต่อๆไป ต้องมีฝ่ายสนับสนุนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนที่เห็นคุณค่า
คือตอนนี้วิธีหลักของเราเลยก็คือว่าเราคือคนรุ่นใหม่ครูรุ่นใหม่เนี่ยมาสืบทอดจากพ่อครูแม่ครูรุ่นเก่าแล้วคนรุ่นใหม่เหล่านี้แหละจะเป็นคนสร้างสรรค์ให้เข้ากับวิถีชีวิตคนสมัยใหม่ความคิดความการสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่เนี่ยสำคัญมากๆเราอยาก เห็นการสนับสนุน งบประมาณเพื่อให้เราทำงานได้ได้มากขึ้นสองนโยบาย ถ้ามีกองทุนของจังหวัดกระทรวงวัฒนธรรมสนับสนุนหรือว่ามีนู่นนี่นั่นมาช่วยสนับสนุนเรานักขึ้นเนี่ย เราเชื่อว่า กระบวนการทำงานแบบสืบสานเนี่ยน่าจะได้รับการ สนับสนุนให้เข้มแข็งมากขึ้นและสามารถเป็นโมเดล ที่จะสามารถขยายผลไปสู่จังหวัดอื่นๆ ทั่วประเทศได้
มันเป็นเอกชนที่คิดกันขึ้นมา แล้ววิธีการเข้าหาหรือวิธีการเข้าถึงนี่มันง่ายกว่า ศัพท์สมัยใหม่เพิ่นว่า one stop เนี่ย มันจบแค่ที่นี่ละ เลยเข้าถึงได้ง่ายแล้วคนก็มา มาง่ายไปง่ายแล้วก็ การโอ้การจาการวิธีการต้อนรับวิธีการปฏิสัมพันธ์อย่างนี้ มันเป็นแบบพื้นบ้านพื้นเมืองแบบง่ายๆแบบชาวบ้าน
จากการที่เรา สืบสานงานสอนนะครับ ที่โรงเรียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนามาเป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ ที่โรงเรียนแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นมา หลายๆคนนะครับ ได้นำไปเผยแพร่ ส่งต่อ กลายมาเป็นบุคลากร เป็นครูเจิง รุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่จะสามารถ สื่อสารกับคนรุ่นเดียวกัน และคนรุ่นถัดไปได้ดีกว่าคนรุ่นเก่าเสมอนะครับ เราจะเอาตัวของเราเองเป็นที่ตั้งนั้นคงจะไม่ได้ทำต่อไป
รากเหง้าที่แข็งแกร่งของเจิงจะแผ่ลีลาท่าทางไปได้ไกลมากแค่ไหน ขึ้นอยู่กับว่าคนในสังคมสมัยใหม่ จะมองเห็นท่วงท่าของเจิงที่แฝงอยู่ในชีวิตของตนเองและผู้อื่นหรือไม่
วิชาความรู้ ถ้าเราอม มันจะหาย ถ้าคาย มันจะอยู่ต่อไป เพราะฉะนั้นฝากทุกคนครับ ช่วยกันครับ
อายุเก้า